เรามาดูวิธีการประกอบซีลปั๊มบนนะครับแล้วก็วิธีการสังเกตุว่าซีลปั้มบนเสียแบบไหนนะครับมีการถอดออกล้างกับถอดออกเปลี่ยนนะครับตัวนี้จะสังเกตได้ว่าซีลตัวนี้ครับจะเสมอกับตัวลูกสูบเลยเพราะฉะนั้นจะไม่มีการง้างหรือดันปั๊มนะครับแต่ว่าตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับตัวซีลเนี่ยเขาจะเผยอขึ้นนะครับแล้วก็สามารถไปเบียดกับกระบอกสูบได้นะครับจะเป็นลักษณะที่เบียดนะครับน้ำมันจะไม่รั่ววิธีการของการใส่ตัวใหม่นะครับให้จุ่มน้ำมันเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่สปริงเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่แหวนรองแล้วก็ตัวกิ๊บล็อกใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ใช้คีมดันเข้าไปแล้วก็ใช้ไขควงนะครับกดเข้าไปให้ลงล็อกลงร่องนะครับ กดเข้าไปแน่นๆนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทดสอบดูนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวลูกยางกันฝุ่นนะครับเข้าไปแล้วกดเข้าไปข้างในใช้ไขควงกดนะครับแล้วไขควงตัวเล็กนะครับเผยอตัวโอลิงให้กว้างนะครับตัวฝาครอบให้กว้างแล้วก็ดันเข้าไปจะมีล็อกครับเป็นอันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวงานปั๊มบนนะครับใส่ง่ายๆแบบนี้นะครับถูกใจฝากกดแชร์กดติดตามให้กับ Changmai ด้วยครับ